สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ มาส่องเงินรางวัลของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ได้กันคนละเท่าไหร่ ร่วมแข่งขันกันทั้งหมด สิบหก ทีมชาตินะครับ คุณผู้ชม รวมถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยการันตีเงินรางวัลแน่นอนนะครับ ในแมตช์รอบ แปด ทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ รายงานข่าวนะครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างบัลแกเรียและก็เนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งประเดิมนัดแรกเลยคุณผู้ชมของเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นะ ทีนี้เนี่ยนะครับสาวไทยก็แข่งขันกันนะครับ แมตช์แรกเจอกับสหรัฐอเมริกา ในช่วงของวันที่ สิบหก นะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าจะเป็นคืนของวันที่ สิบห้า นั่นเองนะครับ แข่งกันเวลา สามนาฬิกาสามสิบ นาที ทีนี้นะครับ นอกจากทั้ง สิบหก ทีมจะต้องแข่งขัน เพื่อหวังเก็บชัยชนะแล้วก็แต้มสะสมอันดับโลกแล้วเนี่ยนะครับ จะยังมีเงินรางวัลที่ทางด้าน เอฟ ไอ บี บี แล้วก็ volleyball world เนี่ยจะแจกให้กับทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งที่แพ้แล้วก็ชนะนะครับ โดยที่ในแต่ละแมตช์แล้วก็รายละเอียดนะครับที่ จะทำการจ่ายเงินให้กับทีมที่ทำการแข่งขันเนี่ยครับ ดังนี้ก็คือ สำหรับ ในแมตช์แรกนะครับคุณผู้ชม มีทั้งหมด สาม สนาม สาม สัปดาห์นะครับ ทีมชนะจะได้รับเงินรางวัล เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ เทียบกับเงินไทยเนี่ยก็จะมีอัตราอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าสาม บาทต่อดอลลาร์ แล้วก็ตีเป็นเงินประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทโดยประมาณนะครับคุณผู้ชม ส่วนทีมที่แพ้จะได้รับเงินรางวัล สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ครับ หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับ ในขณะที่รอบสุดท้ายที่จะมาแข่งขันที่ประเทศไทย ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีเงินรางวัลให้เหมือนกันนะครับ โดยที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดทำการแข่งขันนะครับ คุณผู้ชม สำหรับในส่วนของเงินรางวัลนะครับ ที่กำหนดเอาไว้ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยนะครับ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านดอลลาร์ครับ ประมาณ ตีไปนะครับ เป็นเงินไทยเนี่ย สามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เอาตีเป็นเลขกลมๆนะ ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนรองแชมป์นะครับ จะได้ประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์ ก็เป็นเงินประมาณ สิบแปด ล้านกว่าๆนะครับ และอันดับที่สามเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล สามแสน ดอลลาร์ ก็ประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่าๆ อันดับสี่จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หกล้านกว่าๆนะครับแล้วก็อันดับห้าเนี่ย จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ก็ประมาณสี่ล้านแปดแสนกว่าๆนะครับอันดับที่หกจะได้รับเงินรางวัล แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านกว่าๆอันดับที่เจ็ดจะได้รับเงินรางวัล หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณสองล้านสี่แสนกว่าๆแล้วก็อันดับที่แปดจะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่น ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าๆเกือบห้า หนึ่งล้านห้าแสนนะครับส่วนรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละรอบในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับจะได้รับเงินรางวัลละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนหก สามแสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับยกเว้นรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี จะได้รับเงินรางวัลประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเงินรางวัลทั้งหมดนะครับที่มีการตั้งเกณฑ์ในส่วนของการจ่ายให้กับ ทีมที่ชนะทีมที่แพ้แล้วก็ในรอบแปดทีมก็ทีมแชมป์ลงมานะครับว่าอันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าในแต่ละการแข่งขันเนี่ยนะครับแต่ละการจบอันดับเนี่ยก็จะต้องมีการแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมรวมถึงรางวัลบุคคลด้วยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทีนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับการันตีแน่นอนครับก็คือเป็นเจ้าภาพทำการแข่งขันเนี่ยนะครับเราเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะครับตามกฎกติกาของ เอฟ ไอ บี บี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการันตีไว้เลยนะครับอันดับที่แปดได้เงินรางวัล สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าๆเกือบหนึ่งล้านห้าแสนนะครับโดยประมาณนะครับอันนี้คือตีเป็นเงินไทยเอาไว้เลยนะครับการันตีเอาไว้ว่าได้แน่ๆนะครับ ในส่วนของอันดับที่แปดแต่ว่าสาวไทยจะจบอันดับไหนอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับในช่วงของการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมซึ่งความเคลื่อนไหวในตอนนี้นะครับทีมสาวไทยก็มีการ รวมพลรวมพลังกันแล้วนะครับในการฝึกซ้อมนะซึ่งก็ภายใต้การนำของโค้ชยะนะครับเนื่องจากว่ามาแทนโค้ชด่วนนั่นเองนะครับแล้วก็มีทางด้านนักสถิติชาวญี่ปุ่นนะครับมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมในการแข่งขัน Nation League สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็มาเอาใจช่วยทีมสาวไทยนะครับและมันเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆนะครับในปีนี้เพราะว่าในรอบแรกทั้งสามสนามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะต้องเก็บแต้มให้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ยังมีลุ้นแต่มันก็ยากนะแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่เพราะว่าเรามีนะครับในส่วนของการลุ้นโควต้า อันดับโลกที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะ ไปสู่เส้นทางของโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนั่นเองนะครับในรอบคัดเลือกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของรอบการจัดอันดับโลกที่ดีที่สุดด้วยซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ของโลกครับส่วนนะครับการที่เราจะสามารถไปสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้เนี่ยนะครับ จะต้องทำให้ถึงประมาณอันดับที่สิบของโลกนะครับซึ่งต้องเก็บคะแนนให้ดีที่สุดในรอบแรกเนี่ยนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็เจอทีมหินหลายทีมเหมือนกันนะครับอันดับโลกที่แบบโอ้โห อันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยถ้าเกิดว่าชนะได้เนี่ย กอบโกยคะแนนได้เพียบแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาให้กำลังใจกันนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอล เนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่นะครับวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะ ในสัปดาห์แรกนะครับแข่งขันกันเริ่มก็คือ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สอง เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วก็สัปดาห์ที่สามเนี่ยนะครับในรอบแรกก็คือจบแล้วในสัปดาห์ที่สามนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของรอบแรกส่วนรอบ final นะครับแข่งขันกันที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็จัดช่วงของระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับทีมสาวไทยได้เข้ารอบแน่นอนนะครับในโควต้าของเจ้าภาพจะทำการแข่งขันแต่ว่าจะได้จับคู่แข่งขันนะครับในช่วงของรอบแปดทีมเนี่ยกับทีมชาติไหนก็ต้องมาดูการจบอันดับของทีมสาวไทยในรอบแรกด้วยครับซึ่งแอดมินนะครับก็จะติดตามข่าวสารแล้วก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับทางด้านวิภาวีนะครับซึ่ง เซ็นสัญญาอยู่ต่อกับทางด้านฮุนไดฮิลสเตรทนะครับวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งปีนะซึ่งเขารับค่าหน่วยถึง ห้าจุดห้า ล้านเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมส่วนทางด้านอาการบาดเจ็บของมดวิภาวีสีทองเนี่ยนะครับแอดมินก็พยายามติดตามข่าวสารเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็ยังไม่ได้มีส่วนในการอัปเดตรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะพยายามติดตามข่าวสารให้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมว่าวิภาวีเนี่ยสามารถที่จะเล่น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ได้หรือไม่อย่างไรนะครับต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนอื่นๆด้วยนะครับที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันเนี่ยนะครับมีปัญหาใดๆบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับอย่างเพียวอัชราพรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถที่จะเล่นได้รับใช้ทีมชาติไทยได้หรือไม่ใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ